ค่ะสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมลุงผีกันเหมือนเดิมนะคะทุกคนหลังจากที่ได้เล่นไปวันนั้นเนาะก็ติดใจอยากจะลองอีกรอบนึงนะคะทุกคน วันนี้ก็เติมเครดิตกันเข้ามาที่ 8,000 บาทนะคะทุกคน 8,500 บาทนะคะมา อยู่ขออนุญาตปรับ bet เลยนะ อยู่กันที่ bet 101เลยละกันนะคะทุกคนไปสัก30รอบนะคะมาดูกันว่าลุงผียังจะใจดีกับเราอยู่หรือเปล่านะ ปึ๊บ10มานั่นแหละวายมาได้ใช้อุ้ยทุกคน รอบแรกก็สวยเลยนะน่ะ โอ้850ไปค่ะทุกคน มา เรื่อยๆเลยนั่นแหละ นั่นแหละ ตัว Q ไม่มา10ก็ได้ Q ก็ได้เนี่ย มา10มา มา ติดตามข้างบน นั่นแหละได้ใช้อยู่ อุ้ยทุกคนสวยนะเนี่ย 1,800 มาวายมานั่นแหละ ต่อไหมต่ออุ้ยทุกคน มาดีอยู่นะเนี่ย โอ้ เป็ด101นะคะทุกคน ไม่ได้ใช้ไว้ข้างบนเลยเสียดาย เอ้ยมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยมาเถอะเบรกนั่นแหละทุกคนเข้า free game แล้วมาอยู่ที่ bet 101นะคะทุกคน free game ที่เข้ามานะครับปึ๊บ ต่อไหม มาค่ะทุกคน ไป ลุยเลย ปึ๊บ นั่นแหละอุ้ยสวย ตัว A ไม่มานะตัว A มามันจะเปลี่ยนเป็น Y นะคะ เอ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยทุกคนเลยไปแล้ว คิดว่าจะฟรีในฟรีซะแล้ว มา Y มาได้ใช้ไหมอุ้ยได้ใช้อยู่ นั่นแหละเอาอีก เหลือกันที่8หมุนอยู่นะทุกคนยังมีลุ้นยาวๆเลย อุ้ยเสียดาย มา โอ้ยเหลือตั้ง5หมุนอยู่ มีลุ้นอยู่มาขอหน่อย โอ้เสียดายอ่ะ มา โอ้ทุกคน เป็น101โอ้ ได้มาแค่เนี้ย มาข้างนอกดูดีกว่ามากเลยนะคะทุกคนดูสิ อู้ คุณ มาต่ออีกต่ออีกสิ นั่นแหละเอาอีก โอ้ ไปต่อเลยแล้วกัน เฮ้ยทุกคนจะมาอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยเบรกเบรกนั่นแหละเบรกแล้ว มาค่ะทุกคนรอบสองนะคะทุกคน ไปเริ่มกันเลย ไม่มีอะไรเลย โอ้โห นั่นแหละเอาหน่อยสิ นั่นแหละ อุ้ยนั่นแหละ วายมาก็ได้ใช้นั่นแหละ มันต้องแบบนี้สิทุกคน โอ้ มาละเริ่มมาแล้วค่ะ มาไหม นั่นแหละ ไม่ได้ใช้วายมาค่ะสองรอบสุดท้ายนะคะทุกคน โอ้ได้มาเท่าไหร่เนี่ยทุกคนดูกัน อู้ 3,000 ได้กำไรมาแล้วล่ะค่ะทุกคน ก็คุ้มแล้วนะทุกคน ทุกคนคะทั้งหมดรอบหมุนนี้ก็คงต้องขอตัวลาแล้วนะคะทุกคนกำไรมาแล้วนะคะเป็นหมื่นเลย อยู่ต่อก็ไม่ใช่แล้ว <laughs> มาไหม มา อีกตัวหนึ่งลงไหมไม่ลง นึกว่าจะมาอีกรอบนะ มาวายมาได้ใช้นั่นแหละ 10นั่นแหละสวย ไปต่อเลย วายมาได้ใช้หรือเปล่าไม่ได้ใช้ นะคะ3รอบสุดท้ายนะคะทุกคน มา นั่นแหละ เคมาไหม เคมาไหม <laughs> ลุ้นเคอะเคไม่มา มาหรือเปล่า ไม่มาไปค่ะรอบสุดท้ายนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเกมไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ